ท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox วันนี้เรามาอยู่กันใน map My Super Market โอ้โหโหโหซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิว ขั้นตอนนะผม การเริ่มเล่นของแบบนี้กันนะผมว่าเป็นยังไงนะฮะ อืมแป๊บนึงนะครับ อะไรเนี่ย Sell Stick ไฟว์ โอเค bro ชีตโอเค ขั้นตอนแรกเราเริ่มมานะผมเราจะได้ห้องไปขนาดนี้นะผมซึ่งไม่ไม่นับห้องซ้ายขวา ห้องซ้ายขวา ห้องซ้ายขวานะผม ก็จะได้ประมาณนี้ จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะผม ซึ่งเราสามารถวางของอะไรได้มากมายอยู่พอสมควรนะผม แล้วก็สามารถจ้าง staff หรือจ้างลูกน้องได้ <coughs> จ้างลูกน้องได้เป็นเป็นตับเลยนะฮะ จากนั้นพอเราขยายด้านนี้มาจะใช้เงินทั้งหมด หกหมื่นหกพัน นะผม ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวา จะเป็น หกหมื่นหกพัน อุ้ย เด้งเลย หลังจากเข้ามาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะทำอะไรก็เชิญเลยนะครับผม ส่วนด้านนี้นะผม การขยายถ้าเราขยายด้านใดด้านหนึ่งไปแล้วนะผม อีกด้านหนึ่งราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น หกเจ็ด เท่า ก็จะประมาณจาก หกหมื่นหกพัน ก็จะเป็น สี่แสนสามหมื่น นะผม เพราะว่าปลดล็อก สี่แสนสามหมื่น เสร็จก็นี่ครับผม ชะตากรรมมาตกกันอยู่ที่ตรงนี้ครับ หกสิบสาม ล้าน
ไม่เขาเน้นชื่อเขาตัวเขาเอง
ซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้คือผมก็กำลังเก็บเงินอยู่นะผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละ ซึ่งเราสามารถจ้างสตาฟนะผมได้ถึง สิบสอง คนเลยนะผม ซึ่งช่วงแรกจะเปิดมาจะได้แค่ประมาณคนสองคนเอง แล้วก็ค่อยๆไล่เลเวลมานะผม ให้เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ นี่ก็จะประมาณนี้ส่วนวิธีการผู้เล่นใหม่ หลังจากที่เราได้สร้างร้านอย่างนี้เสร็จแล้วนะผมให้เราทำการเดินมาที่ตรงนี้ครับ จะมีคำว่า Central Store เราเดินเข้าไป
กินปลาทูมันไม่ยาว
อ๋อ
มันเค็ม
อ๋อ นานี้ นานี้ นานี้
ไป
อ๋อ อะไร อืม ซึ่งเข้ามานะผม ถ้าเราเจออย่างนี้ก็ให้เราทำการไปสู่วงล้อด้วยนะ ได้ครั้งหนึ่งนะผมต่อหนึ่งวันนะ อืม ได้สตาร์ปุ้ยดีอยู่นะผม หลังจากที่เราเข้ามานะผมเราจะสามารถแลกพวกนมอะไรได้หมดเลยนะผมแต่ว่าอยู่กันที่เงินนะ ซึ่งโต๊ะนะผมราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะผมที่ restock จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผมช้อปปิ้งอันนี้ผม แล้วแต่ราคานะผมราคาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ที่จอดที่จอดเอ้ยราคาประมาณพันหนึ่ง ที่จอดรถนี้ราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผม อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบอะไรต่างๆมากมายนะผมที่เราต้องเอาไว้ขายนะผมก็ซื้อไปได้เลย ส่วนของตกแต่งร้านจะอยู่ด้านบนนะครับผม ซึ่งพอเราขึ้นมานะฮะ เราก็จะเจอกับป้ายอะไรต่างๆ แล้วก็เจอดอกไม้ เจอพรมอะไรก็ว่าไปนะฮะ เราก็ นั่นแหละ การเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่หลังจากที่เราได้ขยายไปเสร็จแล้ว เราก็จะได้พื้นที่ก็ประมาณนี้ครับ ก็เราได้เงินประมาณล้านกว่าๆ ค้าจะเข้าประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับผม เป็นต้นอ่ะ ซึ่งร้านเราก็เปลี่ยนเป็นธีมนี้ได้นะผม ส่วนวิธีการเปลี่ยนธีมนะผม เออเหอะ ส่วนวิธีแป๊บนึงนะครับ
ป่าเจ้าป่าเจ้าหลานได้ตีกัน
อืม
ไม่เป็นอีปูดูหมู
ทำไมเสียงฮาคิมาเมื่อกี้ เสียงฮาคิเนี่ยบอกพูด ซึ่งถ้าเราอยากขยายให้มัน เอ้ย อยากให้มันร้านสวยๆนะครับ โอ้ย ผมกดอะไรนักหนาเนี่ย
ขึ้นบนฝั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ว่า
ถ้าอยากให้ร้านสวยๆ เราก็เดินมาตรงนี้นะผม เราสามารถเลือกได้นะผม ก็อันนี้จะเป็นอันแรกที่เราควรเลือก อันต่อไปก็ราคาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะผม มียันกระทั่ง Robux นะ อันต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เป็นของตกแต่งนะครับผม อะไรต่างๆที่ร้านนั่นแหละนะผมก็หาของตกแต่งได้เลย
เลยดีเนาะ
โอเค ก็จะประมาณนี้นะผม การสอนวิธีการเล่นนะผม ก็ให้เราทำการไต่เต้าตาม quest ไปเรื่อยๆนะผม เขาน่าจะบอกให้เรานั่นเอง
เออเออ
ส่วนนี้ไม่มีอะไรนะผม มันเป็นของตกแต่งเฉยๆ มันจะทำให้ลูกค้าเราพอใจหรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ
ที่พักที่บ้าน